สวัสดีครับนี่คือรายการรีวิวเซนสปอยนะครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่ในเกม Dead Rising สองนะครับ ซึ่งผมได้ทำภารกิจ เสร็จไปแล้วนะครับเราก็มีเวลามาช็อปแล้วนะครับ โอเคเราต้องช่วยนะครับหมอนะครับ นี่มาแล้ว ลงอือ
Ah.
มันเหี้ยอะไรเนี่ย ผมไม่สนละไอ้รถเหี้ย เออ หมอโดนมามีกันตายห่าแล้ว
Stick to me.
เดี๋ยวดูว่าผมไม่ช่วยไม่เอาละ โอเคเราก็ต้องรอนะครับตอนนี้เราอยู่ใน safe house นะครับ คือ บ้านของผู้ที่มีชีวิตรอดนะครับ ผมมาแล้วโห ไม่เนี่ย อุ๊ตกใจ
That's a real good way to get yourself killed.
<laughs> ไปทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยอย่างนานเลย
Don't worry about me.
กูไปช้อปปิ้งมาหนักหัวพ่อ ไง
I know my way around a zombie or two.
ฮ่า ฮ่า อิจฉาเลย อืม เรื่องมึงอะ ไปละ มองหน้าเหี้ย ปล่อยเหี้ยนี่นะครับ มึงจะตายแล้วมึงนะครับ คายหมอเล่นดีกว่าเว้ยฮ่าฮ่าฮ่า โรเจอร์ พลาซ่า พลาซ่านะครับ ไอหมอเป็นเหี้ยอะไรมึงอะ ฮะเฮ้ยมึงมา ให้มึงมานะมึงไม่มาฮะมึงไม่มา ตายซะ ตบหน้ามึง ตายซะตายซะ ให้ทำเหี้ยอะไรมาอย่างช้าเลยตายซะไอ้ห่าไปตาย อาวุธนี้ไม่แรงพอ อีหมอนี่ถ้าไม่ตายนะมึง วันนี้โอเค ชิง อะไรกูเหี้ยอะไรมึงอ่ะนี่มึงเป็นคนตาย นี่อ่ะตายซะ อ่ะอ่ะอ่ะ เลวได้ใจ ไปต่อนะครับ เราก็ต้องไปช้อปปิ้งอะไรกันบ้างนะครับ ขออะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ เปิดประตูนะครับ แล้วก็เยียบไอ้เหี้ยนี่มาเนี่ย ช่วยเหี้ยอะไร ตึง มาแล้ว เออ ตายซะ นี่อ่ะ ไม่เอาไอ้เหี้ยเนี่ย ถอย แต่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 เออเออจะตายละ ถอยกู กูจะไปช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ โอ้ชุด ชุดโคตรเหี้ยเลย
Yes.
<laughs> ไม่เอาเอาชุดกูขึ้นมา โอเค เอาชุดกูขึ้นมานะ
Sweet.
ชุดโคตรมันยาวอ่อนอะไปแก ซอมบี้เข้ามาได้ไงวะ เข้ามาเลยไม่เนี่ย เราคือ โรนัลโดนะครับ ติ้งเขาโกไปแล้ว เออ โหคอขาดเลย นี่ ติ้งติ้งติ้ง ตุ๊กตาดิ้นได้ อุ๊ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs>
Nice.
เป็นแว่นที่เหี้ยมาก เป็นแว่นแดงๆกูดอก อื้ออื้อ หัวโดนยาว ใกล้ตายละ โอเค อื้ออื้อจะตายหาละ ไม่ไหวแล้วลุงซอมบี้ อื้อ ใกล้ตายละ เอ๊ะตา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  ชก ไอ้เหี้ยนี่เปล่า